เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาท่านเข้าไปพอดี และคนในรถเองรถยกจะมองไม่เห็น นะครับก็เป็นที่เราติดขอบข้างบนท่าน
ถ้าทำไม่เสร็จทีเดียวเลย
ก็
แม่ก็คนเยอะมากเลย
ถ้ามีป้าย
ไม่ตอนนี้ไม่ค่อยมี
รั้วมากั้นก็ขอความร่วมมือนิดนึงอย่าผ่านนะครับอย่าผ่านส่วนท่านที่มีบ้านเรือนอยู่ตรงแถว ของเจ้าของที่เมืองจะเป็นบ้านเรือนนอกของเราไม่ใช้ ท่านจะเห็นว่าแถวหนึ่งนะครับ แถวที่ห้องน้อยทั้งหมดก็จะใช้ ระบบไฟสาและก็ระบบไฟส่องสว่างสำหรับที่เข้าออกนะครับจะปลอดภัยที่สุดนะครับ ขอบคุณครับ นะครับความเป็นธรรมนิดนึงนะครับเผื่อ ท่านได้รับอันตรายนะครับ โดยที่ว่า ผู้รับเหมาต่างๆมาทำงานสร้าง
อีกครับ
ก็ดีนะครับก็อยากให้ท่านได้เก็บตัว นะครับขอบพระคุณนะครับ
อาการขาซ้ายปวดเข่า
ใส่บาตร ต่อไปนะครับขณะนี้พระเดชคุณเจ้านะครับท่านได้จัดเตรียมเรือนะครับ
นะครับสำหรับผู้
มาจากวัด
สูงวัยและผู้ที่มีอาการปวดหัวเข่า
น้อย ที่จะร่วมกันใส่บาตรถวายพระทหารเช้า
อย่าไปปล่อยทิ้งเอาไว้ครับ
เพื่อสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้กับครอบครัว
ใช้ยาหม่องสำเภาทองครับสูตรเสลดปังพรกับว่านไพรสน
ที่สำคัญที่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ท่านได้ทำในวันนี้
หรือเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นสูตรมัสสะ
ให้กับวายชนที่ล่วงลับไปแล้วไม่ว่าจะเป็นบิดามารดา
ถูทาครับบริเวณหัวเข่าบริเวณอาการที่มันปวด
ปู่ย่าตายายพี่ป้าลุงน้าอา
มันจะหายครับไม่ต้องไปโดนตัวให้มันร้อน
เจ้ากรรมนายเวรเจ้าของที่เจ้าของทางที่ท่านได้อาศัยอยู่ในขณะนี้ก็ขอได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ท่านได้ทำในวันนี้ด้วยดังนั้นก็ขอใช้เสียงนี้เชื้อเชิญเจริญทานทุกท่านนะครับ และข่าวสารการบุญของวัดอ้อมน้อยนะครับจะมีครั้งต่อไปก็ในวันที่ 31 มกราคม 31 มกราคมเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเพื่อส่งท้ายปี 68 นะครับทางวัดอ้อมน้อยจึงจะมีการสวดมนต์ข้ามปีนะครับในเวลาประมาณ 19 นาฬิกาโดยประมาณ ต่อเนื่องเช้าวันที่ 1 นะครับเป็นศักราชใหม่ของปีพ.ศ. 2569 ทางวัดอ้อมน้อยจึงมีการให้ท่านมาร่วมกันใส่บาตร ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระคุณเจ้านะครับเพื่อเป็นสิริมงคลในวันปีใหม่นะครับและ วันต่อๆไปของปี 69 นะครับดังนั้นก็ขอใช้เสียงนี้ประชาสัมพันธ์นะครับ และประชาสัมพันธ์ถึงลูกศิษย์ลูกหาของวัดอ้อมน้อยก็ดีของหลวงพ่ออาบก็ดีที่ท่านมรณภาพไปแล้วเป็นเวลาประมาณ 31 ปีโดยประมาณ ครับหลวงพ่ออาบนะครับเป็น หรือที่ สมณศักดิ์ท่านคือพระคุณเจ้าพระคุณโสพลธรรมสังวร อดีตเจ้าวาดวัดอ้อมน้อยอดีตเจ้าคณะอำเภอกระทุ่มแบนนะครับท่านได้สร้างวัดอ้อมน้อยได้สง่างามได้สวยงามไปตามกาลเวลา และก็ให้ประชาชนทั่วไปรับรู้ว่าวัดอ้อมน้อยอยู่ตรงนี้ มีโบสถ์ที่สวย มีศาลาที่สง่านะครับ แม้แต่ท่านได้มรณภาพไปแล้วเป็นเวลา 31 ปีก็จริง แต่ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อท่านยังระลึกถึงคุณงามความดีของหลวงพ่ออยู่ตลอดเวลา จึงนัดกันมีการ ทำบุญให้กับหลวงพ่อทุกๆปีนะครับ ทุกๆปีในวันที่ 16 และ 17 มกรา
วันนี้ มีแกงอะไรปะแกงไอ้มะระอะไร
วันที่ 16 มกราคมเวลาประมาณ 17 นาฬิกาจะมีการเจริญพระพุทธมนต์ มีการเจริญพระพุทธมนต์โดยพระเดชคุณเจ้าสมณศักดิ์นะครับของวัด ต่างๆในจังหวัดสมุทรสาคร นะครับมาเจริญพุทธมนต์ และในวันที่ 17 มกราคมเวลาประมาณ 11 นาฬิกาโดยประมาณจะมีการถวายพระทหารเพลแด่พระเดชคุณเจ้า ที่นิมนต์มาจากวัดต่างๆนะครับ ดังนั้นแล้วก็ขอใช้เสียงนี้ประชาสัมพันธ์ให้กับลูกศิษย์ลูกหาครับตั้งแต่